ช่วงบ่ายที่ผ่านมาวุ่นวายทุกสำนักข่าวแล้วครับแต่ละข่าวก็เช็คกันพอสมควร
ค่ะ
มีข่าวที่พูดกันขนาดที่ว่าถ้าจะไปมอบตัวกันที่สภ.คลองหลวงรถตู้นำพระธัมมชโยเข้ามาแต่ท่านจะไม่ลงจากรถได้ไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจมา
ค่ะ แจ้งในรถเลย
ในรถได้ไหมอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เดี๋ยวจะต้องไปดูในรายละเอียดให้ชัดแล้วก็รอการยืนยันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ทั้งวันนะครับ เป็นกำหนดสุดท้ายที่จะต้องเข้ามอบตัวหลังจากที่มีหมายจับไล่กันตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนครับช่วงเช้าทางพนักงานสอบสวนของ DSI เขาก็ประชุมกันนะครับประเมินว่าวันนี้พระธัมมชโยน่าจะไม่เข้ามามอบตัวเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้ติดต่อพนักงานสอบสวนมาทั้งสิ้นสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งพยายามไปเกาะติดอยู่ที่วัดพระธรรมกายไปสังเกตการยืนยันกันตั้งแต่เช้าวันนี้พระธัมมชโยไม่มาแน่ต้องรอผลตรวจของแพทย์ก่อนย้ำด้วยว่าพระธัมมชโยยังอยู่ในวัดไม่ได้หลบหนีไปไหน
ค่ะ
พอช่วงสายๆแล้วก็ลามมาถึงเที่ยงบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนฮะทิศทางกลายเป็นว่ากระแสข่าวบอกว่าพระธัมมชโยจะมา
ค่ะ
พบ DSI ที่สภ.คลองหลวง
ค่ะก็อยู่เยื้องๆกับประตูวัดพระธรรมกายนะคะก็อาจจะมาได้ไม่ยากนักนะคะทำให้คณะพนักงานสอบสวน DSI ก็เดินทางมากับทั้งกรมอย่างที่คุณบุญชัยบอกไปรอรับมอบตัวค่ะกำหนดเวลาตามที่รองผอ.สำนักสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกายบอกคือ 14:30 น.จะมาถึงเวลานั้นนะคะซึ่งช่วงเวลานั้นก็มีทั้งพระจากวัดพระธรรมกายมีบรรดาญาติโยมศิษยานุศิษย์ไปรอที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงด้วยก็เชื่อกันว่าพระธัมมชโยจะเข้ามามอบตัวอย่างแน่นอนค่ะแต่แล้วหลังจาก 14:30 น.นะคะอีกไม่กี่นาทีถัดมาก็ปรากฏตัวทนายความของพระธัมมชโยเดินทางมาแทนออกจากรถตู้มาเลยนะคะ
นี่นะฮะ นี่นะครับครับ
ด้วยสีหน้าก็ยิ้มแย้มเพราะว่าสื่อมวลชนอยู่เยอะมากเลยค่ะนี่คือคุณสัมพันธ์เสริมชีพเดินทางมาที่สภ.คลองหลวงแล้วก็เข้าแจ้งกับพนักงานสอบสวน DSI
ท่านเกิดอาการอาพาธ ลมตีขึ้น
ว่าระหว่างที่กำลังจะพาพระธัมมชโยมาแล้วเนี่ย
เวียนศีรษะหน้ามืด เป็นลม กระทัน ทางคุณหมอได้แจ้ง
ได้รับแจ้งจากแพทย์ที่ดูแลอาการของท่านอยู่ว่าขณะกำลังเคลื่อนย้ายตัวหลวงพ่อมาที่สถานีตำรวจ
ผมเลยรีบมาแจ้ง ผู้ดูแล
ครับ
ปรากฏว่ามีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงค่ะไม่สามารถมาได้แล้วเอาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสดๆกันหน่อยนะคะของทนายสัมพันธ์ค่ะ
วงเงิน5 ล้านบาท ไปที่รถพยาบาลที่เราจัดเตรียมไว้เนี่ยท่านเกิดอาการอาพาธ ลมตีขึ้นเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลมกระทันหันซึ่งทางคุณหมอได้แจ้งผมเลยรีบมาแจ้งทางคณะพนักงานสอบสวนนะครับท่านหมอผู้ดูแลเนี่ยที่มาด้วยกัน เราก็เตรียมข้างในประกันมาด้วยทุกอย่างนะทำมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ที่วงเงิน5 ล้านบาทนะเราคิดว่าวันนี้ ท่านจะมาพบแล้วก็ทำให้เรียบร้อย
กับคือเรื่องวงเงินประกันตัว 5 ล้านบาทนี้ทาง พนักงานสอบสวนทางเจ้าหน้าที่เขาก็หลายคนมองว่าเป็นการเปิดช่องไว้พอสมควรถ้ามาจะให้ประกันตัวนะในวงเงิน
ค่ะ
5 ล้านบาทแต่วันนี้ก็ดูจะไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับเพราะว่าตอนช่วงบ่ายสองอย่างที่บอกระหว่างที่เคลื่อนท่านมาท่านก็สังขารร่วงโรยเหลือเกินนะครับท้ายที่สุดก็เวียนศีรษะมาไม่ได้ขณะที่โฆษกคณะศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกายคุณองค์อาจธรรมนิธา
ใช่
เรียนไป
บอกว่าวัดพระธรรมกายยืนยันความบริสุทธิ์ของพระธัมมชโยยินดีปฏิบัติตามกระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายยึดกฎหมายมาตลอดแม้ที่ผ่านมาหลวงพ่อธัมมชโยนะครับที่ทางลูกศิษย์เขาเรียกอาพาธหนักทางพระธัมมชโยก็ยินดีให้ความร่วมมือกับทางราชการยืนยันอาพาธหนักจริงๆฮะ
นั้นประเด็นสำคัญตอนนี้นะครับที่ท่านออกมาสพอ.ไม่ได้เนี่ยก็เพราะว่ามีอาการหน้ามืดเป็นลมและตอนนี้ก็คือมีการปฐมพยาบาลแพทย์ก็เน้นย้ำว่ายังเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไม่ได้ในขณะนี้อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมรับทราบล่าสุดเพียงเท่านี้ครับ
ครับแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงเมื่อคณะพนักงานสอบสวนรอสักครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่ทนายความเข้าไปแจ้งอาการอาพาธและตอนนั้นเริ่มที่จะฟันธงกันแล้วล่ะฮะว่าสุดท้ายวันนี้พระธัมมชโยไม่มาพบพนักงานสอบสวนแน่นอนอัยการพิเศษฝ่ายการสอบสวน 3 สำนักงานอัยการสูงสุดคุณขจรศักดิ์พุทธานุภาพแถลงแบบนี้ครับบอกว่าได้รับแจ้งจากทางวัดบอกพระธัมมชโยเวียนศีรษะบ้านหมุนไม่ประสงค์มอบตัวและไม่ขอเดินทางไปรับการรักษา ตามโรงพยาบาลที่ตระเตรียมกันไว้เดิมพูดกันว่าจะไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือไม่นะครับ
ค่ะ
พนักงานสอบสวนถือว่านี่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายละ
ก็เป็นทางดีไซน์
ให้โอกาสให้เกียรติอย่างสูงที่สุดดังนั้นวันพรุ่งนี้ 10 โมงเช้าพนักงานสอบสวนจะรวมตัวกันแล้ว
จับกุม
กำหนดมาตรการในการจับกุมตามกรอบของกฎหมายยืนยันแบบนี้นะฮะว่าจะไม่มีวิธีแบบไปโรยตัวแล้วก็เอาคนลงไปจับหรือว่ารถหุ้มเกราะเฮลิคอปเตอร์อะไรทำนองนี้ก็ไม่มีนะ
ดำเนินการตามกฎหมายครับ นะฮะก็ในทางปฏิบัติ ต้องขอหมายค้นก็ผู้ที่จะประชุมนะว่าจะยังไงก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายครับของเจ้าหน้าที่เนี่ย นะฮะก็ในทางปฏิบัติก็คือต้องขอหมายค้นครับแล้วก็หมายจับออกแล้วก็แสดงหมายจับก็ส่วนวิธีการจะยังไงต้องประชุมกันครับว่า อันนี้ ก็เป็นทางดีไซน์ที่จะต้องร่วมประชุมกับคณะ ปรึกษาคดีนะว่า จะดำเนินการ เข้าไปจับกุม อย่างไร
ครับแล้วทางคุณขจรศักดิ์บอกว่าการแจ้งข้อกล่าวหาต้องแจ้งกับตัวผู้ต้องหาก็คือพระธัมมชโยนะครับทนายความบุคคลอื่นไม่สามารถรับมอบอำนาจมาทำแทนได้สำหรับกระบวนการการรับทราบข้อกล่าวหา ผู้ต้องหาจะให้การหรือไม่ก็ได้หรือจะส่งพยานเอกสารชี้แจงภายหลังก็ได้แต่ต้องแจ้งกับตัวนะครับดังนั้นยืนยันท่านอาพาธหนักอย่างที่สุดท่านบ้านหมุนนะครับมาไม่ได้และเจ้าหน้าที่ก็ยืนยันจะไม่ใช้วิธีแต่เป็นยุทธวิธีที่ถูกพูดถึงว่ามันขนาดจะต้องโรยตัวไหมต้องใช้รถหุ้มเกราะกันขนาดนั้นเชียวหรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ไปในพื้นที่ไหม DSI ยืนยันไม่ได้จะทำแบบนั้น
เพราะว่ามีขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะคะพรุ่งนี้เราความชัดเจนอีกครั้งหลังการประชุมของ
ครับ
DSI ด้วยว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปก็ยังคงเป็นข่าวใหญ่อยู่ในขณะนี้ค่ะ